สวัสดีครับ ก็มาดูต้นนี้กันสำหรับเหลืองพัทลุงนะครับ อันนี้ก็เป็นลายแดงลายขาวแล้วมานะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมใบเขา จะหงิกอะไรอย่างนี้ ผมก็เดินยาระบบสุประชาฟาร์มไปประมาณ หนึ่งรอบแล้วครับสำหรับระบบ147แน่เป็นไง แตกยอดใหม่ออกมา เห็นไหมก็ไม่หงิกแล้วครับ แตกยอดใหม่ออกมา สวยละ ก็ยังตรงอื่นก็ยังหงิกอยู่นะก็ยังเห็นไหมไอ้ใบหงิกมันก็ยังหงิกอยู่เงี้ยครับ ก็เดี๋ยวพอ มันก็ค่อยเด็ดออกเอานะครับ มันก็มีอย่างต้นนี้ก็เหมือนกัน ต้นนี้เหมือนกัน ต้นนี้เหมือนกันเห็นไหม เห็นไหม หงิกคว่ำนะครับลายแดงลายขาวหงิกหงายเพี้ยไฟ นะครับเห็นไหม นี่คือประสิทธิภาพของการเดินยาอย่างมีวินัยนะครับ สำหรับพวกอันนี้พวกกลุ่มพวกเหลืองพัทลุงนะครับ ที่ผมปลูกไว้ เดี๋ยวมาดูความดกกันหน่อย มาดูความดกกันหน่อย ดกไหนไหนต้นไหนดกนี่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  เห็นไหม นะครับ <coughs> ขอโทษครับ ก็นี่อันนี้ก็ได้ใช้ได้เหมือนกันครับ นี่ก็ใช้ได้เหมือนกัน ปลูกใกล้ๆกันนี่แหละ ส่วนตัวนี้นะครับ แน่ <laughs> เป็นอะไรเหรอ เพี้ยไฟเหรอ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามดูอาการตัวนี้ครับ ค่อยมาติดตามดูอาการตัวนี้ก็เดี๋ยวผมก็เดินระบบสุประชาฟาร์มไปเรื่อยๆนี่แหละก็คงไม่มี อะไรที่จะต้องมาพิเศษมากมายกว่านี้นะครับถือว่าระบบยาตัวนี้ถือว่าดีที่สุดแล้วครับ ระบบการเดินตัวนี้ถือว่าดีมากๆแล้ว นะครับ ก็รอดูครับมีไม่กี่ต้นหรอกครับ มีไม่กี่ต้นหรอก นะ เริ่มสวยแล้วครับ ส่วนพวกนู้นดูกันจนเบื่อละ พวกนู้นดูกันจนเบื่อละนะฮะ มาดูตัวเหลืองบ้าง นะครับ ตัวพริกเหลืองบ้าง โอเคครับก็ตอนนี้ก็ เรามาระวังกันด้วยครับช่วงนี้ก็ทั้งเพี้ยไฟลายแดงแล้วก็ บวกอากาศเย็นด้วยบวกกับอะไรนะ ไอ อากาศเย็น แล้วก็หนอน หนอนด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ระวังกันหน่อยละกันนะครับหนอนก็ผมให้ดูไปแล้วว่าผมเดินตัวไหนบ้างอยากได้ยาอะไรก็ทักหาสุภชาฟาร์มเองนะจ๊ะ ผมโชว์ยาคร่าวๆนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้